พี่สาวชอบไหม นะคะก็
เหี้ย มันเรียกตีให้กูสุดๆจ้องไว้แล้ว 안녕하세요 จอซิสวัสดีครับ
안녕하세요 จองซิสวัสดีครับ ยังคงดูผู้ชายอย่างต่อเนื่อง
แฮชแท็กลองดีกับ
ลองดีกับเพลงชายแท้
เพลงชายแท้
เป็นชายแท้ อันนี้ไม่ใช่จองซินนี่เป็นจองโบร
รอบที่แล้วเราทำ Sugar Rush Ride เอ้ยกับวง TXT
อืมวินานแล้วนะ
ขี่น้ำตาลครึ่งปีปะประมาณ
เออ
เธอว่าแบบแต่
ใช่
I am ก็ครึ่งปีแล้วนะ
ครึ่งปีแล้วไวมาก
ไวมากจริงเวลาผ่านไปไวมากเวลาทำไมเราถึงแก่
อืม
หาใครแก่ มึงคนเดียวค่ะ
<laughs> มึงสิแก่
ซึ่งวันนี้ TXT มาในเพลง
ไล่จับความรู้สึกเหรอ
สึกเออใช่ใช่
Chasing the Feeling
ชื่ออินเตอร์อินเตอร์มากเลยเนาะ
ใช่ เท่าที่ได้ยินมาเราเห็นว่าวงอ่ะมี direction ที่ค่อนข้างที่จะไปในทางอินเตอร์มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ
อ่ะใช่เพราะว่าเขาค่อนข้างเป็นกระแสนะฝั่งอเมริกาอะไรเงี้ย
แม่อินเตอร์เขาซื้อ
อ๋อ
ใช่ ซึ่งมีใครดูใดๆมาก่อนไหม
ไม่เลย
โนเลย
No เลย แต่ว่ามีคนโดนฉีดยามาสุดๆแบบ react สิ
<laughs> นี่ไง
react react
เนี่ยคาดหวังอยากได้แบบแซ่บๆเหมือนเพลงที่แล้วเข้าใจปะมันมีความแบบ
เซ็กซี
ยัวโป
ยั่วโป
ยัวโป
นี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาใน way ไหนเหมือนเป็น
รุ่นเมกัน
เราว่าเหมือนมีความเป็นแบบ
เซเลบ
metrosexual หน่อยนึงอะ
เซเลบเมกัน
เออเราว่าวงอะไปใน direction นั้นจริงๆ
ฉันอยากเป็นเซเลบเมกันบ้างอะ
เป็นได้เธอ
เออ
บายคาดิเชียน
เป็นได้ ไปยัง
ไปดู TXT กันค่ะ <laughs> 3 2 1
ตัดจบเลย นิวยอร์ก
วิ
อุ๊ย
อุกกาบาตเหรอ
เอเลียนเอใจ
เราเรื่องเหรอ
ปุ้ง
โบม
นี่ไง วิเหมือน
อุ้ยเปิดเสียงหน่อยเปิดเสียงหน่อย
โลโก้หนังเลย
อุ๊ย
อุ้ย
อ๋อไปตกอยู่ใต้ดินปะ
Synth-pop เธอว่าสมว่ามันเบาไปนิดนึง เนี่ย synth-pop ว้ายว้าย
background melody ดีนะเสียงเหมือนเป็นเสียงเหมือนเปียโนอ่ะเออคีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
อุ้ยมีพลังอีกแล้ว
อุ้ยนะ ง่วง
ใช่ปะ
อุ้ยดี
นั่น คือ feeling หรือเปล่าไล่ตามไง วิ่งเบามาก
อุ้ย
เกือบโดนเหยียบหัวเออ
แล้วรถผ่านเออ
เอาคนพวกนี้เนี่ย อุ๊ย ไม่เห็นซูบินเลยนี่ซูบินเลยป่ะ
เหมือนเขาเป็นมนุษย์ต่างดาวปะเขาเลยไม่รู้ชีวิตการใช้งานเอ้ย
ใช่เขามาจากเขามาแตกจากอุกกาบาตไง
แต่ เออ ไม่รู้ต้องข้ามถนนยังไง
ซื้อช่องเรื่องนี้
เฮ้ยเขาอ๋อเขาขับรถแบบ reverse ไปเลย
ดูดิ
เซเลอร์มูน
synth-pop จ๋าๆเลย
เซเลอร์มูน
เออ
อืม
มาเต้นละ
ว่าจังหวะเมื่อกี้ดีมากที่เป็นแบบบึ้ม
อืม เอฟเฟกต์สวย
อุ้ย ดูเหมือนแบบบอยแบนด์เมกันจริงอะ
ว้ายว้าย
production เวอร์อยู่นะ เหมือนพวกDoctor Strange
Doctor Strange
เฮ้ย
เออเขาเปิด portal ไงมัน
อ๋อตกใจตกใจ
twist
Inception ละ
อ่ากลับมาอยู่ในโลก
อ่า
แล้วรถบีบแต่ปะ ไปไปนั่นไง
ดูขาแต่ละคน ขาเล็กสุด
ขาชายแท้แลถู
ๆอืม แต่เขาอยู่ Big Hit เหรอ
ใช
ใช่เขาเป็นรุ่นน้อง
่
BTS ไง
โอเค that's why
เขาได้โปรดิวเซอร์เก่งๆจากฝั่งอเมริกามาทำ
เออ ใช่ก็เลยแบบผลักไปทางอินเตอร์ตามรุ่นพี่เขา
อืม ใช่ ถูกเพราะว่าถ้าเอาจริงๆอ่ะถ้าหลับตาฟัง ฟังแค่ดนตรีอย่างเดียวนะฟังแต่ instrument น่ะเหมือนเพลง
นึกถึงเหรอ
The Weeknd หรือว่าใครสักคนนึกไม่ออกแต่ว่า synth-pop มันจ๋ามาก
อืม
จ๋ามากโดยเฉพาะตอนที่เป็นดนตรีอย่างเดียวตอนที่ไม่มีเสียงร้องอ่ะ
ตื้อดื้อดื้อ
ใช่ใช่
ชัดเลย
ดื้อ
ดนตรีอะเราว่าเขาฉลาดที่หยิบ genre นี้ขึ้นมาเล่นเล่น TikTok อะเพลงที่เป็น genre นี้แล้วไวรัลอะค่อนข้างเยอะ genre ที่คนกำลังชอบตอนนี้เป็น genre ฮิต อะไรอย่างนี้ดีกว่า
อืม
แล้วบวกกับวิธีการร้องที่มีความแบบเอื้อนเสียงสูง
อืม
แล้วมันคลอไปกับเสียงของคีย์บอร์ดที่มันแบบเป็นโน้ตแบบเสียงสูงๆอ่ะมันไปได้ดีแล้วมันฟังง่าย เอาจริงๆมันมี element ในความจะกลายเป็นเพลงฮิตสูงมาก
อืม
ทำได้ดีนะทำได้ดีมากๆ
รู้สึกว่า direction ไปในทางแบบเมกันจริงๆ อย่างชุดที่ใส่เต้นในซีนสุดท้าย คือรู้สึกว่าเขาไม่ได้เอาความเป็นเกาหลีมาเลยจริงอย่างช่วงเนี้ยรู้สึกว่าเกาหลีเขาจะมีความใส่แบบ oversize อยู่เหมือนเดิม แต่ว่าอันเนี้ยมันมีความเป็นแบบเซเลบวัยรุ่นเมกันที่แต่งตัวแบบเนี้ยแบบมีความเดฟแต่ว่าข้างบนคือเยอะไว้ก่อนโค้ทหรืออะไรอย่างเงี้ยข้างล่างเป็นแนบขา
อืม ใช่ใช่ อืม อืม จริง
เออคือแฟชั่นก็เป็นทางเมกันมากกว่าที่จะเป็นเกาหลีคือรู้สึกว่าเกาหลีไม่ได้แต่งแบบนี้แล้วอะ
ใช่ แล้วสไตล์มันไม่ใช่เกาหลีแล้วว่าอันนี้มันเป็นแบบ
ใช่
อินดี้อินดี้เมกันมากๆอะไรเงี้ยพี่สันชอบไหม
อืม
<laughs>
เข้าใจได้นะเพลงมันก็ยังจูนติดยากอยู่นะ
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าฟังยากหรือไม่ยากนะ รู้สึกว่าเพลงฟังได้เรื่อยๆ
อืม อืม
สำหรับเราเราว่า element ของการเซอร์ไพรส์น้อยไปหน่อย
ไม่โดนตก
อืม
คือเป็นการร้องคลอกับดนตรี แล้วก็มีท่อนวี
อืม
วีดขึ้นมาหนึ่งท่อน
อืม อืม
แล้วเราไม่ได้เห็นว่าเขาจะให้อะไรในเพลงนอกจากช่องที่
ที่เราพูด
พวกเราชอบอะไรเงี้ย ก็คือเป็นการร้องคลอกับดนตรีซึ่งมันก็อาจจะเป็นเพลงที่ดีสำหรับแบบว่าในคนอเมริกาฟัง มันก็จะมีคนที่ชอบฟังแบบแนวนั้นกูป่ะแต่เรารู้สึกว่า
อืม
dynamic ของเพลงน้อยไปหน่อย
อืม
อืม
มันไม่ได้แบบมีอะไรให้เราเสพแล้วแบบว้าวจังอะไรเงี้ย
เสียงบางด้วย
เออ
อืม
แล้วเสียงก็ฟุ้งๆลอยๆ
อืม อืม
จริงๆเมกันจ๋าเลยแหละคือถ้าสมมติว่าเป็นเพลงเกาหลีอะมันก็ยังมีลุ้น
ใช่ไหม
element ที่เราชอบหลายๆอย่าง
ใช่ คือจริงๆไม่จำเป็นจะต้องมีเข้าใจปะแต่เนี่ย
อ่า
เออ
มันเรียบไปเลยอะ
อืม
แล้วแอบรู้สึกว่ามันอาจจะกลายเป็นเพลงที่ขึ้นชาร์ตแบบเนียนๆมาเนียนๆเหมือนแบบโอ๊ยเพลงอะไรคุ้นจังคุ้นจังคุ้นจังอ่ะอ๋อเคยได้ยินนี่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืม
อาจจะนั้นแต่ว่าถ้าเป็นแบบเพลงที่แล้วอย่าง
นะ
Sugar Rush Line อะ
เราว่าอันนั้นนะมี piece ให้จำเยอะกว่า
มันพุ่งเลยทั้ง MV ทั้งเพลง element มันเยอะที่แบบจะทำให้แบบเรารู้สึกแบบกรี๊ดหรือเราจะชอบ
อืม ว่าเอาจริงถ้ามันเป็นป๊อปเกาหลีอ่ะมันจะมี key piece อะไรบางอย่างที่เราจับได้เนาะ
อืม
แล้วอันนี้มันแบบ
อันเนี้ยฉันถามเธอตอนนี้เลยว่าเธอจำอะไรในนี้ได้บ้างยกเว้นท่อนที่เป็นท่อนสูงอันนั้น
อืม
ที่ไม่ใช่ดนตรีอะหมายถึงว่าทำนองการร้องอะ
อ๋อจำไม่ได้
จำไม่ได้เหมือนกัน
จำได้ท่อนเสียงคลอแล้วก็ท่อนคีย์บอร์ด
เพราะว่าร้องก็ไม่ได้มีการงับคำที่ชัดเจนหมายถึงว่าก็ร้องดึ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 งไปกับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
get ใช่ปะ
อืมเราจำได้แค่คำเดียวคือ
อืม
เออเนี่ยฉันก็เลยก็จำได้แค่เดเดเดฟี
อืม
โจแล้วคือฉันก็อยากรู้ว่าแล้วเราจะต้องจำอะไรหรอ ยกเว้นอุ้ยช่องเพลงเป็น
อืม
synth pop แล้วยังไง
อ่าเข้าใจ
นั่นคือสิ่งที่ฉันจะสื่อ
มันไม่มี key piece ให้จดจำสักเท่าไหร่
อืม
plain ไปหน่อย
ใช
น่าเสียดาย
่
น่าเสียดายสำหรับวันนี้นะคะก็
เหี้ย มันเรียกตีได้กูสุดๆจ้องไว้แล้ว
ก็ประมาณนี้
อืม
สำหรับใครก็ตามที่แวะเวียนมาดูจองซิสเป็นครั้งแรกอย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งสามารถคอมเมนต์พูดคุยแวะเวียนไปดูวิดีโออื่นๆของช่อง ถ้ามีการพูดถึงเราใน Twitter อย่าลืมใส่แฮชแท็กจองเวนซิสเราด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า
จองเวนซิส
อัน
อัน
อันยอง
ยอง
ยอง